Riderauto TV
สวัสดีครับ พวกเรา Riderauto TV ครับ สวัสดีครับโย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับที่เก็บไรด์วอชงานจีนที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนวันนี้เลยครับ ชื่อของมันก็คือ DX Ridewatch daiza นะครับ หรือชื่อไทยก็คือที่เก็บไรด์วอชหรือเราจะเรียกมันว่า Ride Watch Tower ก็ได้เพราะว่าในซีรีส์เนี่ย GO อ่ะ GO ต้องใช้ทั้ง 3 ชั้นนะเพื่อเก็บไรด์วอชของเฮเซไรเดอร์ทั้ง 19 คนได้หมดครับ ใครเคยดู GO น่าจะนึกออกแล้วนะ ผมมีแค่ 1 ชั้นเอง เพราะว่า Ride Watch daiza เนี่ย ถ้าแบบที่มีฐานเนี่ยครับ แบบมีฐานเนี้ย มันอ่ะจะขายพร้อมกับ DX Den-O Ride Watch มาเป็นแพ็คเลย หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนจะเคยรีวิวไปแล้วนะคุ้นๆนะ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยแต่เราสามารถซื้อฐานแบบนี้เพิ่มได้ ฐานขายแยก ถ้าจะให้ครบเซตก็ต้องอีก 2 ฐาน แต่ถ้าจะเอาครบซีรีส์ GO เลยอ่ะทุก Ride Watch ทุกลูกในซีรีส์ GO ทั้งที่มันเป็น DX และ Candy หรือกาชาปองด้วยเนี่ย มันต้องผมเคยเห็นคนใส่ประมาณ 20 อันอ่ะ แบบสูงมาก พอ Ride Watch ในซีรีส์ GO เยอะมากลุงบันทำออกมาแบบขายรัวๆมากๆ โอเค กลับมาเข้าเรื่องของเราทั้ง 2 ชิ้นนี้มีชิ้นหนึ่งที่เป็น DX และอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นงานจีน ให้เวลานับ 1 ถึง 10 ลองดู รู้ไหมอันไหนงาน DX ไหนงานจีนครับ หมดเวลาเฉลยนะ อันซ้ายอันนี้ครับเป็น DX ไดสะจากญี่ปุ่นเลยครับ ผมซื้อมาเองกับมือมั่นใจว่าเป็นงานญี่ปุ่นแน่นอน ส่วนอันนี้เป็นที่เก็บไรด์วอชงานจีนผมขอเรียกว่างานจีนนะเนี่ยสั่งออนไลน์มาในเว็บไซต์จีนเราเรียกว่างานจีนแล้วกันโอเคนะ หลังจากนี้เพื่อนๆจะได้รู้จักกับงานจีนอีกมากมาย จีนสนุกมากเลยมีของแบบแปลกๆเพียบเลยอ่ะ นั่นนะอ่ะนี่คือที่เก็บไรด์วอชงานจีนครับ ผมวางอย่างนี้นะญี่ปุ่นจีน ผมหมุนให้ดู เห็นอะไรไหมครับเห็นความต่างไหม อ่ะ ผมยกข้างบนให้ดู DX จีน เป็นไงครับ เห็นความต่างไหม อ่ะ ฐาน อ่ะ เฉลยก็คืองาน DX กับงานจีน ต่างกันที่สีครับ สี DX เนี่ยมันจะออกมาเป็น ออกโทนม่วงตุ่นๆโทนม่วงสีเทาเข้มๆมากกว่าเทาเป็นเทาแบบเทาควันบุหรี่เทาเข้มๆตัวข้างบนเนี่ยตัวฝาปิดข้างบนเนี่ยจะเป็นโทนม่วง เป็นดำม่วง ส่วนของงานจีนเนี่ย สีมันจะเป็นเทา เทาเงินมากกว่านะครับข้างบนจะเป็นสีดำดำเลยไม่ใช่ม่วง ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะว่าอันไหนมันเป็นงานญี่ปุ่นงานจีนนะครับแต่จริงๆงานจีนจะบอกว่าสีมันเหมือนในซีรีส์มากกว่านะเหมือนที่ GO ใช้มากกว่ามันแบบมันออกเงินๆแบบนี้แหละเนาะ โอเค คุณสมบัติ2ชิ้นนี้เหมือนกัน ใช้งานได้เหมือนกันครับเก็บ Ride Watch ได้ทั้งข้างบนข้างล่างเหมือนกัน การมาเนี่ยญี่ปุ่นมาแยกเป็นชิ้นเป็นข้างๆ6ชิ้นมา จีนก็มาเป็น6ชิ้นให้เราประกอบเองเหมือนกัน part เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ นะครับ ฝาข้างบนเนี่ยที่ผมให้ดูเหมือนกันเป๊ะ ข้างล่างเนี่ยยิ่งเหมือนกันจนแยกไม่ออกเลยจริงๆนะถ้าไม่ทำตำหนิไว้ก่อนเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นงานญี่ปุ่นงานจีนผสมมาได้เลยครับงานนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยใกล้เคียงกันเลยงานญี่ปุ่นงานจีนเนื้อพลาสติกเป็นเนื้อเดียวกันต่างกันที่สี แล้วก็ ทั้ง2ชิ้นเนี่ยสามารถประกอบกันเป็น tower สูงๆได้เหมือนกันจะเอาญี่ปุ่นเอาจีนไปใส่บนญี่ปุ่นแบบนี้ ก็ได้ หรือจะเอา นี่หลุดไปแล้วแป๊บนึงนะครับหรือจะเอาญี่ปุ่น แบบนี้ ญี่ปุ่นมาใส่บนงานจีนแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน นะ มาถึงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีคำถามในใจสำคัญมากๆราคา ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นซื้อมา1,000 กว่าบาทแต่มันรวมและวัดด้วยมันก็จะเป็นแบบเกือบ 2,000 ครับ ถ้าเป็นแค่ตัวฐานจริงๆตอนนี้ของญี่ปุ่นนะ ที่ขายกับมือสองก็น่าจะประมาณ หลัก500ขึ้นนะหลัก500ขึ้นถึงหลักพันนะครับเฉพาะฐานไม่มีไรวอชนะไม่มีไรวอชเป็นโอ งานจีนเนี่ยผมได้มารวมส่งแล้ว ประมาณ300กว่าบาท350นะเห็นปะราคามันเป็นมิตรมากเลย ก็มีความคิดว่าจะ จัดไปอีกสักหน่อยเพื่อจะได้เอามาเก็บไรวัดที่มีอยู่ในบ้านเยอะแยะเนี่ยครบ เพราะว่างานญี่ปุ่นเนี่ยหายากแล้ว ไม่ค่อยมีคนขายแล้ว โอเคครับ ถึงตรงนี้เราก็ จบการรีวิว ที่เก็บ Ride Watch Ride Watch Tower หรือจะเรียกว่า Ride Watch daiza เปรียบเทียบงาน DX ญี่ปุ่นกับงานผลิตจีน ไว้แค่เท่านี้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนสนใจที่เก็บไรด์วอชงานจีนแบบนี้ไปคุยกันที่เพจ Rider Auto ร้านของเล่น Rider นะ ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา Riderauto TV ด้วยนะครับ แล้วจะหาของแปลกๆ มารีวิวให้เพื่อนดูกันอีก พบกันใหม่หนึ่งอัน Zero One เกนมุ คูกะอัลติเมท ฟับ ริวคีเซอร์ไว คลอส แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้างบนนี้ ดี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  ดีเคโด ชุบ บ๊ายบาย